สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม สวัสดีสมาชิกนะครับ ทุกคนทุกท่านสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไป นะครับ หรือแม้กระทั่งสมาชิกนะครับที่ไม่มี ระดับให้ก็คือ FC ทั่วไปนั่นเองนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ที่รับชมรับฟังแบบไม่เลื่อนนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณที่เสียสละเวลาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ปาฏิหาริย์นะครับมาอีกแล้วนะครับ เรามาทวงคืน 3 ตัวครับ เหมือนดังที่ผมพูดเป๊ะทุกประการ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ก่อนที่จะไปดูผลกันนะครับนะ ก็เตือนนะครับว่าให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความเพลิดเพลิน หรือเพื่อความมงคลนะครับ เพราะว่าตัวเลขของผมนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับ จะไม่มีการทำสูตรให้ดูนะครับ ไม่มีสูตรแจกด้วยนะครับ และที่สำคัญหนึ่งประการนะครับ ให้จำไว้เสมอว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่เคยทำให้ใครรวย นะครับ เราต้องทำงานนะครับทุกคนทุกท่านนะให้มาดูเพื่อความบันเทิงกันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้นำไปทำอย่างอื่นนะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ และเป็นของ รัฐบาลฮานอยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเนาะอยู่ที่ตัวแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ เนื่องจากผมก็บอกไปแล้ว ผมไม่สามารถที่จะบังคับหรือห้ามใครได้นะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะทุกคนนะ ทีนี้นะครับวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่า สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับ ในโพสต์ชุมชนผมโพสต์ว่าอย่างไง นะครับ เอาอันดับแรกก่อนนะครับ อันดับแรกบางคนบอกว่าไม่เจอคลิปลาวพัฒนาบ้าง ไม่เจอคลิปของ การวิเคราะห์ฮานอยบ้างนะครับ นี่เข้าไปหน้าช่องของผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับคลิปมันก็จะเรียงอยู่ คลิปก็จะเรียงอยู่แบบนี้ครับ ถ้าใครไม่เจอนะครับ ไม่คลิกไปคำว่า playlist นะครับ เนี่ยผมก็จะแยกให้ นี่เห็นไหมครับ เลขกำลัง หวยลาวกับเลขกำลัง ฮานอยนะครับ ก็จะแยกแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ วันนี้สมาชิกนะครับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นจะสามารถดูโพสต์ชุมชนที่เป็นแบบผมตั้งไว้สำหรับสมาชิกไว้นะครับ ผมตั้งไว้ให้ นะครับนี่โพสต์นี้ผมจะโพสต์ตั้งแต่ 4:30 น.เป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ เด่น1รอง2นะครับรึด นะครับ พี่น้องจะมา 99% วันไหนที่ผมให้ 99% นี้ยังไม่พลาดนะครับ ผมบอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ 102398 แค่ 3 ตัวเท่านั้น นะครับได้ดูครับดู นะครับ มาอีกครับ เนาะโอ้โหนะครับนะเนี่ยก็แบบนี้นะครับ มันแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูกัน นะครับเดี๋ยวผมให้ลืมให้ดูนะครับว่า ของวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ผมได้ทำวันที่ 29 เดือน 8 นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูว่า ถ้าสมาชิกเนี่ยนะครับนี่แบบนี้นะ เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ แล้วก็ฟึบตรงนี้ จะดูว่าเขามีโปรโมชั่นให้ไหมนะครับ มีส่วนลดไหม มีส่วนลดนะครับ วันนี้ 50% นะครับ เมื่อวาน 20% สำหรับ ครั้งแรกนะครับนี่นะอ่านให้ละเอียดนะครับนั่นก็จะมีที่หลายระดับนะครับเนี่ย นี้ทาง YouTube เขาจัดให้นะครับนะนี่เห็นไหมจาก50เหลือ25เห็นไหมครับแค่ครั้งแรกนะครับครั้งแรก สำหรับคนที่ยังไม่ได้เคยเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับมาดูผลกันวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปการวิเคราะห์ของเลขมงคลฮานอยนะครับย้ำว่าเป็นของฮานอยนะครับผมไม่ใช่ของไทยนะของพี่น้องชาวฮานอยนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับตั้งแต่รอบแรกนะครับ41209ผมบอกเสมอนะครับถ้าใครที่ดูนะครับจะรู้ว่า ให้ดักตัวไหนนะมี1 2 0 และ 9 จะมาภายใน3เวลานับต่อจากนี้ นะครับสมาชิกวันนี้นะครับก็มาในส่วนที่2นะครับ2 3นะครับ อัดพอนอ นะครับ นี่ มาดูกัน รอบแรก12กับ09มีไหม มาตั้งแต่รอบแรกเลยครับ เห็นไหมครับรอบแรกก็ เด้งแล้วครับ นะครับทีนี้มาเข้าใน รอบ5โมง5โมง07680เห็นไหมครับเหมือนผมว่าไหมครับ0มาแล้วครับ0มานะครับ อันนี้ไม่มาเลย ไม่มาแต่พี่น้องเนี่ยเห็นไหม สมาชิกนี่ก็คือสมาชิกพี่น้องครับนับแล้วนับไปหน้า1แล้ว1แต้มแล้วนะครับ ทีนี้มาดู6โมงครับ6โมงผมบอก2 3และ4นะครับผลที่ออกครับ965นะครับ20เสียดายไม่ได้เอา20ให้ เสียดายอยู่นะครับปกติผมก็ต้องเลือกอะเนาะนะครับผมต้องเลือกเอาพี่น้องไงและพี่น้องกันมาหมดเลยนะครับวันนี้1 2 2 3นะครับไม่มีแค่29ผมตัดใจเอา29เองนั่นแหละนะครับทีนี้มาดูตัวนี้มาไหมครับ65แล้วก็20เห็นไหมครับ20ตรงๆเลยครับนี่ วิธีการดักเห็นไหมครับมาไหมมาจริงนะครับ และสมาชิกครับ2มา นี่ นะครับ2มา20ด้วยแหละที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเข้าตัวเจาะ20ด้วย เนี่ย20นะนี่รอบนี้นะยังไม่หมดนะรอบ6โมงนี่บึ้มมากนะครับอ่ะ20ก็ตัวประกบด้วยนะเห็นไหมลืมเขียนเห็นไหมครับเนี่ยก็23ตัวเน้นนะครับตัวเด่นไม่ใช่ตัวเน้นนะครับไม่มีเน้นนี่ฮะฟึบ เป็นไง 99% ผม มันไม่ 99 แล้วสิวันนี้มัน100เลยนะครับพี่น้องมาแล้วนับ2แล้วนะครับยังไม่หมดครับ ดูไหม นี่เมื่อวานผมบอกว่าไง เมื่อวาน127มาในรอบ4โมงผมบอกนะครับวันนี้วันที่20ของวันที่29เนี่ยไม่5โมงก็6โมง6โมงไม่มาครับมาเอ้ย5โมงไม่มามา6โมงครับ965ครับ เรียบร้อย เต็มเต็มครับ นี่ครับ นี่965มาดูรอบทุ่มหนึ่งครับ ทุ่มหนึ่งผมบอก9ก็ไม่มาแต่ไปมาตัวไหนครับเนี่ย65132ครับ3ครับ2ครับ เต็มเต็มครับ ยังมาให้อยู่นะเนี่ยยังมาแถม <laughs> รอบนี้ยังมาให้ ยังมานะครับ พวกนี้มาไหมครับนี่ครับ1เห็นไหม เห็นไหมครับ2ครับเห็นไหมครับ มีข้อดีอย่างนี้ครับแล้วก็นี่2อีกแล้วครับสมาชิก2 3นะครับ นี่ ผมบอกว่าถ้าคิดไม่ออกก็1 2 2 3แล้วก็ อะไรนะ98 32ครับตัวประกบ นี่ และอีกตัวนี้ครับเป็นไงบ้าง วันนี้3เม็ดเลยครับ พี่น้อง 99% ผม นะครับเกือบอีกแล้ว เกือบนะครับเกือบเข้าอีกแล้ว นะครับถ้ามี651ด้วยนี่ก็2รอบเลยนะครับสรุปวันนี้ก็ตามนี้นะครับทุกท่านนะ วิธีการดูผมก็บอกแล้วดูยังไง นะครับผมสำหรับสมาชิกก็อาจจะรอแค่ช่วงนั้นนะครับ งวดที่350นะครับ ไม่หลุดหรอกนะครับ ถ้าผมไม่พัก วันที่30นะครับผมเดือน8นะครับปี65อยู่ที่ว่าวันไหนจะมามากมาน้อยนะครับ ดูของวันที่30กันนะครับผมนะ30วันที่30 5นะครับ 4 0 9 5 6 5 7 5 9 4 5 4 7 4 9 0 9 0 5 0 1 9 8 9 7 9 6แทบจะมีทุก9เลยนะครับเนี่ย ไม่มีแค่91กับ92กับ93 91 92 93ไม่มีมี94 95เนี่ย96 97 98 91 92 93ไม่มีระวังโผล่นะครับระวังโผล่นะ92เขียนแก้เคล็ดดีกว่า92นะครับ92ระวังโผล่นะ92เนี่ยผมจะไม่ค่อยพลาดประกบ92หรอกแต่ว่า มันต้องเลือกนะครับ ผมก็เลยเอา9อื่นแทน วันนี้จะเข้า3ตัวอีกไหมนะครับมา3ตัวอีกไหมวันที่30เนี่ย จะมา VP หรือเปล่า นะครับ ได้ดูกันนะครับผม045 459 456 946 647ลุ้นกันลุ้นกัน ปกตินะครับ นี่พิปก พิปก นี่วีนะครับ ดูตัววินจะมาอีกไหมเมื่อวานมาตัวหนึ่งนะครับก็คือมารอบทุ่มหนึ่งนะครับ มี5 4 0 9และ7นี่นะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือนะครับการวิเคราะห์เนาะเลขมงคลนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเท่านั้นนะครับเลขมงคลของฮานอยนะครับทุกคนทุกท่านนะมาลุ้นกันว่างวดที่350ยังจะ เดินต่อหรือไม่นะครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องศรัทธาปฏิหารเกิด ศรัทธาปฏิหารด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ